ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะลงเซิร์ฟเวอร์ Official เป็นหลักครับซึ่งก็อาทิตย์หนึ่งจะรีอยู่ครั้งหนึ่งพอเราลงมาแล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเราก็จะเล่นได้แค่ประมาณสัก 4-5 วันครับคนก็จะเริ่มหายกันไปหมดเซิร์ฟละระหว่างที่ว่างๆกันอยู่ 2-3 วันเนี่ยผมก็ชวนคนในตี้พิธามนี่แหละครับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์รองกันซึ่งก็รอเซิร์ฟเวอร์หลักรีอีกทีหนึ่ง มีผ้าไหม
ไม่มี
อุ้ยข้างตรงกลางเลย
อุ้ย เฮ้ยโดดเก็บกล่องเขียวป่ะเผื่อที่มีปืน ข้างบนไม่รู้อะ
มันเหมือนอยู่บนหลังคานะ อุ้ย
มันเห็นเราด้วยนี่
อ๋อมันอยู่บนหลังคานี่พี่ต๋องหลังคาที่ย่อย
เอ้ยใช่ตรงมาเอาตรงไข่ฟิวนี้ก่อนไหม
ไม่ได้ว่ะกล่องเขียวไม่ได้ว่ะ อะไรนะ
เออมาเอาตรงนี้มันมีคนหนึ่งอยู่ตรงที่
พี่ต๋องอยู่ไหน
อยู่ขวาเนี่ย มันเป็นที่ใส่ฟิวอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนใส่ไฟฉายตรงพี่ไอ้ซองในตึก น่ะเสียงสีเหลืองอะ
แตก
ไหนอ๋อหมายถึงได้ยินเสียง
ได้ยินอะ เออ
เห็นปะ
น่ะได้ยินเสียงปะ
ผมไม่เห็นมันวะ ส่องระวังมันยิงผ่านโลมา ผมว่ามันอยู่ในห้องแล้วส่องไปทางบนเขาแน่เลย เห็นปะ
ไม่อยู่ข้างล่างเว้ยตรงที่กดอันนี้ขึ้นเว้ยซอง
ส่องระวังมันยิงฝั่งนู้นน่ะบนเขามันจะเล็งพี่มันเล็งพี่แล้วพี่ต๋อง เกือบ
นี่ไงซอง
ฮะ
หัวแตกหัวแตก
สวยตรงไหนอะพี่ต๋องยิงตรงไหนวะ
หน้าต่างข้างล่างเลย ซอง
อยู่ข้างล่างสุดเหรอพี่ต๋องอยู่ข้าง
ไม่ชั้นครึ่งนี่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไปยิงข้างบนนะ
โดยนั้นหนึ่งพี่ต๋อง
มันหัวแตกไปแล้ว
ตายปะ เฮ้ยยังไม่ล้มพี่ต๋อง โดยนั้นหนึ่ง ตายตายตายพี่ต๋องตายเปิดเข้าไป เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มาปืนฟรีปืนฟรี
เปิดหมุนหมุนรอหมุนประตูเข้าสี่สี่เออ
เดี๋ยวเปิดกระเขียวให้
ที่กูอยู่เซิร์ฟเดียวนะ เห็นเว้ย
เดินแป๊บนึง
เพื่อนมันหลับอยู่ไอ้ซอง
นี่อย่าบอกอ่ะ มันออกไม่ผมยิงมันตายเลยมันออกเลยเหรอ
ไม่ดูดิมีสองศพไม่มาดู
เอาใช่เหรอ อี
เออ
ว่าเลยอุ้ยอิ่ม
โอ้
สร้างไหนจะวิ่งมา
เอาไอ้นี่รีโวเอง
โอ้เฮ้ยปืนไก่
ขอสุน แบ่งกันสุดได้ไหมพี่ต๋องรีโวเอ้า
ไอ้ซองไหวเปล่า
โอเค
โอเคเฮ้ยบีมี ไปฆ่ามันเขาปะ
ไม่เดินนะผมขาแข็งเหมือนมันอะย่องเฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ต๋องหลบ
ใครยิงวะ ปืนอะไรนี่
อุดเสียงอะ นี่ข้างๆเลยพี่ต๋องข้างๆเลย ข้างๆเลยข้างๆเลย เปิดแล้วเปิดแล้ว
ทอมสัน
ตรงปืนตรงปืน
ตายตายเคตายเคตาย
วู้
ไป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  นิวเก็บไอเคก่อนเลย
ไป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 
เก็บกล่องมาด้วยนะหรือไม่ต้องเก็บกล่องก็ได้ เฮ้ย มันยิงเหรอ
โอ้แม่งเอ้ยผมเก็บ AK มาแล้ว AK มันอยู่อีกอันนึง พี่ต้องผมเก็บกล่องนะ
เออ ปืนศพมันยังเหลืออยู่นะ
เดี๋ยวตัวเติม
ศพไอ้ทอมสันมันอยู่ในรั้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เนี่ย AK บนเขาอะมันกด M2 อยู่เว้ย
มา
M2 มันวิ่งไปไม่ได้
ต้องมีกระสุน
เอง
AK ปะ
ม
ผมได้ AK มาอีกกระบอก
ี 50นัดเอง ใช่หรอ
ใช่ AK มาอีกหนึ่งกระบอก
เอาแม่งกัน เองมีเสื้อกันหนาวเปล่า
ไม่มี
ไปเกาะ น้องเอ้ย
นี่ไงนี่โอเค
ไปก่อนก็ได้ ไปเอาไปเอาบนเขาปะ
ไอ แชมป์เอาไปแชมป์
นี่มีปืนนะ
ไม่ต้องรอเอา M2 ก่อนนะไอ้บนเขา
ไปทำสั่นก่อน ได้เดี๋ยวผมเอา M2
แล้วโยนปืนทิ้งไว้นี่ป่ะไอ้ซองแอบไว้แอบปืน
พี่มีภาพปะ
เดี๋ยวดูให้ฝั่งนี้ดูให้ เอาเล็กนี่ขึ้นได้นะ มีไม้สองแถวอะ ไม่รู้ใครยิงตายไหม
โอ้บนหอเราบอกว่ารอมันลงปะ
มันยิง มันอ๋อมันยิงบนหอขึ้นใช่ปะ
ใช่ไม่บนหอมันยิงลงมาบนหอมันยิงลงมาพี่
ไอ้ หน้ากูเนี่ย ไม่ AK อยู่หน้ากู อยู่บนเขาอยู่บนเขา
ไม่ใช่มันยิงขึ้นบนหอไอ้ซอง
ไม่ใช่ใช่มันก็มีตัวอยู่บนหอ
เออก็
AK อ่ะ
ข้างล่างก็มีเนี่ยพี่
ใช่ไง
AK อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
ใช่
ดูจุดอยู่เนี่ย
ได้
ว่าต้องรอมันลงมาไอตัวนี้ถ้าไม่รอไปแม่งโดนแม่งนะ
สองตัว AK สองตัว
โอเค มันวิ่งขึ้นมาพี่ ตรงไหนพี่จ่องยิงตรงไหนตาย
ลงตัวนึงล
โล่งเลยโล่ง
ลงตาย
งตัวนึง
หรือตรงไหนอีก
เนี่ยตีนเขา
ข้างหน้า
เก็บเสียงยิงนะพี่
บอตีนะ
ข้างหน้าสองตัวเลย
แชมป์เก็บปืนเลย
ระวังบนหอนะบนหอก็มีนะ
บนหอตายบนหอตายบนหอตาย
ข้างล่างสองตัวทั้งนั้น
หอชุด นัดเอง
ข้างล่างตายหนึ่งข้างล่างตาย
โอ้ปืนเต็มเลยพี่ต๋องปืนโคตรเยอะอะ
พี่เก็ตมา
ผมมี
นี่ตรงนี้ แต่ MP5 มีลูกนะ
ตัวปืนใต้ตีนใต้หอใต้หอใต้หอ
AK เก็บ AK ไม่มีลูก ได้หอพี่เลยเหรอ
เออแปลงร่างนะ
โอเค
ไม่ได้กระสุนมีไฟ
ตายทอมสัน
มีตัวสอง
ผมไม่เห็น
ตายตายสองซ้ายซ้ายซ้าย
สวยสวยสวย ดูไว้นะผมรู้สึก
ซ้ายหรือตาย
สวยสวย
ซ้ายซ้ายมันตายด้วยซ้าย
อ๋อมันมาตัวเปล่ามันมาเอาปืนมาตัวเปล่าเลย
หน้าเลยพี่เกมซ้ายตรงไปตรงไป
เออ ได้ได้ มีผ้าไหม
มี
เดี๋ยวนะครับผม
อยู่สองอ่ะ
เรียกโคตรหวา
เฮ้ย
ตาย
ป่ะใคร
สวยใจขอรุดได้ขอรุดได้ไหม
สวยสวย
ไม่ใช่ AK ไม่ใช่ AK พี่ นี่ตอม พี่ตองข้างตรงผมเลย
AK มันกำลังอ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายหอ
เอาภาพไป
เจอแล้วกูเจอแล้วทิศ165ถนน
ใครยิงอ่ะ
ผม
มันเล็งขาดเลยมันเล็งกูขาดเลย ที่นี่ เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยนี่ไงนี่อ๋อโอเค
หัวตัวหัวตัวไปหัวตัวไป หัวตัวไป
ยิงโคตรไกลเลย จะยิงพี่ซอง เฮ้ย
ตาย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 พี่ต้องตายปะ
ไอ้ ตายดิให้มันยิงกูโดนอีก
มันตาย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 
ไอ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดซิโกเก็บศพไว้ได้นะข้างหน้ามีไฟอ่ะ
ไหนวะ ไปไหนอะ
ครบเลยนะพี่นิวดูดิมันวิ่งมาปะ
ไอ้ซองเก็บศพพี่ไว้ด้วยในพุ่มอ่ะ
ได้
เดินขึ้นเนินมา
เฮ้ย
ตายสองตายสองตายสอง
อยู่ตรงไหนเนี่ยพุ่มไหนวะ
เก็บถอยมาก่อนมืดว่ะมืดมองไม่เห็น
แล้วนึงผมโลอ่ะ
บนเนินบนเนินบนเนิน
ลงแล้วล่ะงั้น
ตองตายตรงไหนวะกูมา
ไม่เจอ ไม่รู้พุ่มไหน
ไหนตองมาตายตรงไหน
ตรงผม นี่พี่รู้ศพมันเลยก็ได้นี่เอเคตรงผมนี่
ตรงนั้นได้ตรงนี้
ตรงนี้อีกศพเหรอ รู้เลยพี่รู้เลยเอเคผมทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวลูกน้อยว่ะ ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย
ไม่เดี๋ยวกูกลับ
ไป โอเคเฮ้ย บนหัวตาย
เก็บศพเลยเก็บศพเลย เดี๋ยวมันออกมา
เก็บศพพี่ต่องเลยดิใครอะวิ่งข้ามไปอะนี่ X X X แชมป์มานี่มานี่ นี่ แหมตอนนี้ผมได้ปืนมาเพียบเลยจุดมุ่งหมายต่อไปผมก็กะว่าจะเดินทางไปกันที่ airfield กันผมกะว่าจะขึ้นบ้านแถวนั้นครับเพราะว่าผมเห็นบ้านหลังนึงมันมี shop แล้วมันก็โชว์ shop ด้วยครับว่ามันมีบ้องอยู่เกือบ100 ลูกเลยแล้วผมก็กะว่าจะไปป่วนมันให้มันมา raid บ้านผม Snowball snowballing snowballing snowballing
เป็นแม่กูตายเหี้ยมันหัวไปตัว
ตาย ผมเบิ้ลผมยิงพี่นิวแน่เลย
กูยิงโดนหัวใครวะ
เออ
โดนหัวเพื่อนวะ
โอ้โห02แตกเดี๋ยวดิ
มันจะไปย่อยดิ
เฮ้ยเอาเพื่อนเราไม่มีใครชุบ เอาไงได้เลยก็ได้ป่ะ ผมไปแชร์เตียงให้พี่นิวก่อนดีกว่าวะ
เอาหัวตัวไปเฮ้ยไม่ตายเหรอวะ
ไม่ใครแพ้ดอนอ่ะ
ตายตัวนึง
ไปก่อน
เออในโกดังหนึ่ง
ไอ้โดมตายยัง
โกดังหนึ่งตัวหนึ่งนะ
โอเคยังไม่ตายนะเหลือโกดังหนึ่งเหลือโกดังหนึ่ง
ซ้ายซ้ายซ้ายเมื่อกี้
ตายปะ
หัวแตกอะหัวใครแตกวะหัวมันแล้วหัวนี้กูวะตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เด็กอะ
โอเคตายแล้วสวย
สร้างบ้านไหนอะ
โอ้ของยอดเต็มเลย
ช่วยต่อได้
แชมป์มาเก็บชุดเต็มเลยแชมป์
ย่อยในกระดังข้างหลังได้นะ
โกดังสองวิธีย่อย
ของย่อยลืมอ่ะสแคปแบบ100 เอาไงขึ้นเลยก็ได้นะเดี๋ยวจะไปเคาน์เตอร์ไอ้นู่นดีกว่าผมว่า
เออตรงนี้
นี่วะตรงนี้เลยเนี่ย
ได้แน่นอน
เนี่ยตรงกล่องเนี่ยตรงเนี้ย
ทำเลย
ตรงเนี้ย
อะไรวะ มีใครมีผ้าเยอะอีกไหม
ไม้
แค่นี้มีแค่นี้ไม้หมด
มีตอง
นี่ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
มีอยู่ป่ะ
thank you ครับ
ทางขึ้นเลยดิ
ใครยังไม่มีเตียงป่ะเดี๋ยวใช้ให้ผมมีเยอะ
มาขึ้นก็ขึ้นทางนี้เนี่ยโดดขึ้น
ได้นะเอาดิ
แจมวางยัง ผมใช้ให้พี่นิวละ
ไม่มีของอัพแล้วนะ ไม่มีของอัพแล้ว
ตามประตูยัง
นี่เหล็กอีก
เอาไงดีวะเนี่ย
2,000สองเหล็กในบิวนะเหล็ก
ทำประตูเอาไปทำประตูไหม
ให้พี่นิวมาแล้ว
แล้วก็ทำโต๊ะ
มันยับไปเลยเนี่ยมันเอากันยับ
ตายหนึ่งละ เย็ดเย็ด ตาย
โอ้มันเยอะมันทิ้งปืนมันทิ้งปืนทิ้งแล้ววิ่งหนีเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ใช่เหรอ
เออมันเหลี่ยมจัด
เหี้ยเหลี่ยมจัด
ให้ทิ้งปืนแล้ววิ่งหนีแบบไปตายทางอื่นไม่เห็นปืนอะไรอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
อุ้ย
เหี้ยจัด
เฮ้
มันเป็นบึ้มนานจังวะ
ไปเอาเลยไหมล่ะพี่ต๋อง
เออ
หรือไง เฮ้ยมันลังวิ่งกลับพี่ต๋องถือบ้องถือบ้องเห็นปะ นู่นน่ะตรงน้ำตรงน้ำเห็นปะอ๋อบ้านมันเหรอ
เออโหเออบ้านมันเอ้ยตัวช้าตัวช้าตัวช้า เอาวะ
ไปพี่ต๋องมีปืนเหรอ
ปีก มีแม่งเลย
ผมอุดเสียงนะพี่เปิดปะหรือว่าไม่มี
เออพี่เปิด
เปิดเลยเปิดเลยทางนั้นนะเปิดเลยโอเคเอาตัวหลังนะตัวหลังสุดนะ
ขวา อืม หนึ่งสอง
ไหนวะ ตาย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 โอ้มันตายอย่างนั้นใครจะไปเก็บได้วะน่ะ
เออ เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
ต้องไปเนี่ยแหละกลางถนนนะมีบ้องนะไอตัวพี่ต่อยิงตายอะ ตัวนั้นนะตายตายตายเอ้ยไม่ได้ หัวตัวหัวตัวสองพี่ต๋องมันลงไปแล้ว
ถนนข้ามถนน ข้ามถนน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 
กลางถนนมาพี่ต๋อง
ตายข้ามมาข้ามมาตายข้ามมาตาย
สวย
ข้ามถนน
แม่งไม่ต้องรอมืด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 
ตัวเปล่าตัวเปล่าสองนัดตัวเปล่าสองนัดตัวเปล่าสองนัด ซ้ายซ้ายออกซ้ายออก
ตายหมดตาย
ซ้ายเจ็บเจ็บเจ็บ
ใกล้ๆสอง
ล้มมาวะล้มมาวะพี่ยิงสิอาจจะเลยล้มน่าจะล้มนะซอง ทำไมเป็น
ตรงไหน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 ล้มนะ
ตรงบ้านเล็กอะบ้านเล็กอะ
อ๋อยังไม่ล้มมันยิงอยู่
ไม่บ้านไม้อะบ้าน
มีตัวหนึ่งดันออกมาอีกแล้ว ตาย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 
สวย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 
อีกตัวหนึ่งพี่สอง
ของไอ้ซองไม่เก็บของ
ตัวนั้น ตัวนั้น เหลือตัวเดียวอ่ะต้องรอมืดอ่ะ
จะมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
ยิงให้ พี่นิววิ่งไปชิดไอชิดนั่นนะตายโคตรเยอะอ่ะ
หลังคาข้างบนข้างบนข้างบน
ที่ต้องยิงเทียบบนหลังคาแม่งเยอะว่ะ
พี่ต๋องหลบก่อนได้ปะ
ข้างหา
ไอ้เหี้ยมันเอาสไนมา
เฮ้ยหัวตัวตัวหัวตัวตัวตายไหมสไนอ่ะ
ยาหมดละ
ข้างหานะ
หัวตัวตัวสไนผมว่าตายแน่เลยมันเงียบไปเลยอะ
ไอ้บ้านเล็กยังอยู่ในบ้านไม้อะ
ข้างบ้านมีนะ
โอ้แม่งไปไม่ได้เลยวะ
ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันยิงมั่วเลย
ต้องรอมืดวะ
มันหนีมันฉีกเข้าโรงไฟฟ้าด้วยวะ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยกูโดนเก็บเสียงยิงตาย
เอ๊ะ
ตองระวัง
มันเสียงตรงไหนวะ
ต้องเข้ามาเล่นตายต้องเข้ามาเล่นตาย เหลือ
ตองมันมีไอ้เคเก็บเสียงหลอยแล้วนะ
ไม่อยู่โรงงานไฟฟ้าเปล่า
ไม่รู้มันยิงผมอยู่กับตองมันยิงผมอะ75 เมตรอะ
ตรงบ้านกลางน้ำบ้านกลางน้ำ
พี่ต่อมันลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าตัวนึง ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
บ้านหนีกลางน้ำตรงด้วยนะบ้านหนีกลางน้ำอ่ะ หลังเข้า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 
เยอะเฮ้ย
ผมครับบ๊ายบาย
บ้านทำต่อไม่ได้จริง
ไอ้ซองหนีซองหนี เมื่อไหร่มันจะมืดวะ
ตายตัวนึง ที่ผมวิ่งไม่ได้มันยังไม่มืดเลย
หลังเข้านะ
โอเคมันว่า
ตายตัวนึงตายตัวนึง พี่ต๋องข้างหน้าพี่เลย ข้างหน้า
เหมือน
โลโลซ้าย โอ้โหจะตายกันหมด
ในหัวเลยอ่ะ ไอชิมิตายยังวะ
ตาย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  ตรงศพพี่ต๋องตายมันยัง
เออสวยมากสวยมาก
เก็บศพพี่ไม่ได้นะตอนนี้ผมกุมอยู่
เออ
โอ้ยิงว่ะ
เวอร์ไงวะนี่
โอ้ยตัวนี้ไม่เก็บศพ
ไม่มีตัวเปล่า
เอ้ยมึงยิงไอ้โพเหี้ยตายดิไอ้เหี้ยตรงกำแพงไม้มันนั่งอยู่น่ะ
ไอซองเองไม่ยิงไงบนบ้านนะขี่วะไอซองยิงมันนี้
โอ้ผมยิงไม่ได้พี่ต๋องดูหน้าผมดิ
มันนั่งอยู่มันนั่งที่กำแพงไม้น่ะ
2 เมตร2 เมตร แม่งไปไงวะ
คนพ่อคนแม่กับสไนลงมาข้างล่างไงไอ้เหี้ย เฮ้ยวัดได้นะวัดได้นะ
ขวาขวาพี่มา
มืดเร็วๆ ผมต้องพันยาววะ
สองสอง
โอ้โดนสไนยิงจีจี เฮียแม่งค่าเยอะแม่งก็เยอะเหมือนกัน
จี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 
ไอ้บ้านหลังนี้นะครับที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันโชว์บ้องเกือบ100 ลูกตัดมาตอนนี้พวกผมก็บวกไฟแพ้เขาไปครับเนื่องจากว่าคนเขาน่าจะเยอะด้วยและอีกอย่างพวกผมก็ไปบวกกันหน้าบ้านเขาครับก็เลยทำให้เซตตกหมดเลย พี่ต่อมาอีกตัวนึง
โอ้ปืนลอยนะ
ตายปะ มาโดดออกไปทางรูพี่ต๋อง
เซอร์ไว7มาเลย
2 เมตร3 เมตรตายตายตาย
รัวแบบปึ๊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 บอ่ะ
ตัวดังสามมีตัวดังสาม ทอมสันทอมสันตัว
ได้MP5 ว่ะแจ๋วดีแบบนี้
เพื่อเราโดนอะ
ช่วยเพื่อนกัน MP5 มันแรงเหรอวะซองไหนพี่ขอลองยิงของหน่อยนึงเลย
เดี๋ยวเลย
อ๋อไอ้เหี้ยลืม
<laughs> มันตายเลยถ้าพี่เบิ้ลน่ะ
อ๋อโทษทีน้องเฮ
เบิร์นโหมด้
นี่
ยเบิร์ดโหมด
อะ
Fuck the fuck
ไม่สายตัวเลย
ไอ้นี่มันลงการ์ดแดงมาของลืมเหรอไม่ต้องไอ้เหี้ย แต่ถ้าเล่นแบบชิวๆอย่างนี้ผมน่าจะลงช่องรองแหละsongsy991ฝากไปติดตามเลยนะครับแต่แค่ว่า อุ้ยเต็มเขาเลย ใครอะ
เอาเราเหรอ
เอเคเออพี่ต๋องตรงที่เราเลด
เฮ้ยมันมองเราใหญ่เลยเฮ้ย
เฮ้ยผมจะตายผมจะตายวะ
เอาแล้ว มันมองเอ้ยมันมองหาเรานะฮัลโหล เราฉีกทั้งสอง
เฮ้ยมันดันมาแล้วยิงให้หน่อยได้ปะ ผมของเต็มตัวเลยพี่ต๋องมัน raid มัน raid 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 บ้านแคมป์บ้านแคมป์
เฮ้ยมันโดนมันโดน ใช่เหรอ
เออ raid
อัพอัพอัพ
อัพเหล็กด้วย
อัพอัพ
เยอะเยอะจัดเยอะจัดฮัลโหล
สวย เฮียสวยผมเอาโอเคก่อน
อัพเร็ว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 
อัพหน่อยอัพหน่อยอัพเลยข้างในเหล็กให้อัพเหล็กให้หมดเลยโดน
แถวโดเลตเหรอ
เราเลทไม่เสร็จ
โดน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 
เลดเลด เก็บบ้านเราอยู่ไหนวะ
พี่อ่านเม้นพวก
ทำไมไอ้บ้านที่ลูกแคมป์บนหัวเราไม่ยิงมันวะ
ผมจะไป raid พี่อ่านเม้น ผมงอนพี่จริงนะไม่อ่านเม้นเอ้าเขาบอกเขาจะมา raid อะใครคนในแชทเหรอ
เวอร์เวอร์ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เข้าเซิร์ฟแล้วพี่ต๋อง
ผมว่าบางคนหลับแล้วเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้มาถึงอะไรอะ
เดี๋ยวน้องพี่เกิดตรงนี้จุดเฉยๆ
เขาบอกเขาให้เวลา1 นาทีอะใช่หรอไหนเราลองพูดในเกมดิ
เราลองยิง AK ดิยิง
จริงก็เปล่าลองยิง
AK ดิ
AK ดิยิงแบบยาวเลยยิงแบบยาวอะ
อ่ะ
ถ้ายิงยาวแสดงว่าใช่
สามซ่าก็ได้
เออสามชาก็ได้ เฮ้ยจริง
เนี่ยจริงไอ้เหี้ย
อี
เชี่ย
จริงจริงจริงเออโอเคโอเค
เอาเรื่องจัด
มาเลยมาเดี๋ยวรอเพื่อนพี่เข้าเกมมาได้ไหม
มาเลยมาเลย เออรอก่อนได้ไหมล่ะรอพี่นิวมาเนี่ย
รอพี่นิวมา อืม
ตอนนี้ผมก็งงอยู่ว่ามันเป็นคนไทยมา raid หรือว่าเป็นใครกันแน่เพราะมีคนในแชทเนี่ยพิมพ์ว่าพี่ครับผมมา raid เองผมก็เลยงงว่าตัวเองจริงหรือเปล่าเองลองยิงสามชาดิแล้วเขาก็ยิงจริงๆครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนไทยแหละแต่พอผ่านไปไม่กี่นาทีไอคนที่มันพิมพ์บอกว่าผมมา raid เนี่ยมันก็บอกว่าผมล้อเล่นโอ้โหผมนี่โดนคนรู้หลอกนี่ว่า โอเคโอเคได้ได้ได้ เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันละ
เฮ้ยไม่รอเลยเว้ยเฮ้ยมันเรื่องหาเราดิ
ไอ้เหี้ยไม่รอแล้วว่ะ
เขาบอกล้อเล่นพี่
อ๋อใช่เหรอยังได้ยินเหรอ
ฮะ
ใช่ผมเห็น
ไม่ใช่แล้วเนี่ยล้อเล่นอะไรอ่ะ
คนละคนกัน
อ๋อไอ้นั่นมันอ๋อไอ้อ๋อไอ้เหี้ยไม่
อ้าวผมล้อเล่นเอ้า
ข้างล่างเปิดแล้ว
ให้คนเอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้า
ข้างล่างเปิดแล้วนะข้างล่างเปิดแล้ว
เฮ้ย
ไม่แล้วมันยิงสามชาเอ้าแล้วมันเอ้า
เออเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสรุปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไปชุบไปขึ้นบนขึ้น
ข้างล่างเปิดแล้วข้างล่างเปิด
ตายหนึ่งไอ้ตัวยิงบ้องตายตัวยิงบ้องตาย
บนขึ้นบน ไม่มีใครแปะบันไดขึ้นเรา
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าดันนะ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 
ซิลได้ไหมซิลได้ไหมโดดหล่นลงไปซิลอะ
สิวไม่ได้ตอนนี้ยังสิวไม่ได้
ใช่ ลองตัวข้างหลังนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 
อีกได้อีกได้อีก
โหโล่งจัดเลย
เย็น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 
กูเติมตาย รอ เพราะผมว่าต้องมีคนวิ่งซิลอ่ะพี่ต๋องเฮียไม่ได้ว่ะ
ต้องรอมีคนเอากำแพงมาวางว่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยเหี้ยเต็มเลย
เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไรวะเนี่ย อ้าวโทษโทษโทษ
ตายหนึ่งหนึ่งตัวบ้องตายตัวบ้องตายซิวได้นะซิวได้นะ
สวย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  ผมลงไปนะผมลงนะ
ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยนี่ X A ใคร AK อ่ะแชมป์มันนั้นอ่ะ ตัวเติมตายตัวเติมตาย ผมลงนะผมลงนะพี่ต๋อง
ซิวได้นะซิวได้นะ ตัวบ้านเจ็บตัวบ้านเจ็บตัวบ้าน
วางไม่ได้ซิลไม่ได้
ต้องรอแผ่นไม้ฮะ ไม่เดี๋ยวพี่ซิวให้
รอก่อนรอก่อนใจเย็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 น
มาลองมาเดี๋ยวพี่ซิวให้เดี๋ยวพี่ซิวให้
นี่พี่ต๋องเอาไป เอาไปไป ที่มาที่มา
จะตายไป
สวยสวยสวย
กระสุนหมด
ไอ้ขวาตัวหนึ่งว่ะ
ตัวเติมตายตัวเติมตาย
สวยสวยสวยค่อยๆค่อยๆติดไป
เอ้ยขวาตายแล้วนี่ พี่ต๋องเฮียสวยสวยได้อยู่ได้อยู่พี่ต๋องอ้อมอีกฝั่งก่อนไปซิวฝั่งไปซิวฝั่ง เออสวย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  เพราะพี่ต๋องต้องปิดอันนี้ไม่แบบนี้ไม่ได้ว่ะ
เออเดี๋ยวรอพังรอพังรอใส่ประตู
ตัวเติมตาย อ๋อรูปเนี่ยว่ะ
ปืน
เฮ้ยอย่าวิ่งไปนะระเบิดระเบิด
ไม้หมดว่ะ
โอ้ยไม้เลยนะเว้ย
ไม้ไม่มีเหรอ
มันพีคเล่นได้อยู่ไหม เหี้ยพังว่ะเฮีย
โอ้พี่ต๋องไม่ว่าว่ะ
เล่นนอกบ้านได้ไหม
มันพีคเล่นได้นิดนึงอ่ะแต่ต้องเล่นในบ้านไม่ออกไปตายอย่างเดียวเลย
เกิดแล้วไอ้สัสขึ้นแพนฟิกดาวได้นะ ตามอะไรมาตามอะไรมา
ขึ้นไปขึ้นไป
เพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้แล้ว ไม้หมด
หาไม้แล้วพี่ ตายตายตายไอเคตาย
เข้ามามันเข้ามานี่
ผมดึงพี่เซนอยู่
สวยน้องชาย
เข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เปล่าเข้ามาไปดูฝั่ง สวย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 
ไอ้หนึ่ง
เอ้ยชุดชมพูจะเข้าไปอีกชุดชมพูจะเข้าไปอีก
ไอ้ชุดชมพูโดดขึ้นไปชั้นสองแล้วชั้นสอง
บันไดใคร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 
บันไดมันบันไดมัน
แล้วอยู่ชั้นสองข้างในชั้นสองข้างในน่ะ เฮ้ยขอปืนกระบอกหนึ่งได้ปะ
ชั้นสองเหรอตรงเตียงพี่เหรอพี่เซน
ใช่ใช่ตรงเตียงชั้นสองอ่ะ
ตายตายช่วยชมพู
คนนะ
สวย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  ซิวได้ปะซิวได้ปะ
เฮ้ย
โล่งจัดเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่มีไม้แล้ว
ไม่มีไม้มาขอไม้หน่อยดิ
โอ้ยเฮียไม่มีผมไม่มีเหมือนกันวะ
ไปตัดอะ ยิง
ผมตายวะยังไม่โดน
เอาเพื่อนมา
โดนอีกแล้ว
มาถึงที่เลย
แต่เราต้องเล่นข้างใน
หลังบ้านไม่ได้มันมีตัวโคบอยู่หลังบ้านอ่ะ
บ้องจะยิงบ้องจะยิง
มีตัวอยู่
ซิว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 
สวยสวยสวย
โอ้ยตายว่ะ
พี่ต๋องตายตรงไหนอะ
ตายข้างๆเลยข้างๆที่พี่ตายอะ
โอ้พี่ต๋องศพพี่ต๋องก็ไม่มีไม้นี่หว่า เอวันเอวันเอวันอย่าบัง ไม่ต้องไปหาไม้มาให้ได้วะ
เข้าไม่ได้เลย
อ๋อหลังบ้านอะไรมันมีอยู่นี่หว่ามีคนนะ
ไปหนึ่ง
มันอย่างเยอะเลยเคลียร์ชุดเต็มทุกตัว
บ้านยังอยู่ปะ
ตายแล้วผม
พี่ต๋องอย่าเปิดอย่าเปิด
ปิดปิดปิด เฮ้ยสวยสวยพี่ปิด สวยสวยดึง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  เด็ดเด็ด มันขึ้นจนพีคไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะพี่ต๋อง
ใครมี
กี้ผมจะไปยิงไงตัวข้างล่างเว้ย
เพื่อน
จริงๆครับบ้านหลังนี้ มันมาแล้วเจ้าของบ้าน ยิง เอามันไม่ยิงชัวร์ มาดูชื่อเลยใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่า001ชัวร์ไอ้บ้านหลังนี้ ดูที่บ้องมันหายบ้านตอนแรกมัน50ตอนแรกมัน55 57เอ้ามันก็ไม่ลดนี่ หรือว่ามันเตรียมไว้อยู่แล้วก็ไม่รู้นะ หรือว่ามันคราฟใหม่อ่ะมันอาจจะแบบ หรือว่าอันนี้มันใช่ปะ57ลูก ไอ้บ้านหลังนี้แหละ
และสำหรับใครที่อยากดูคลิปใหม่เร็วๆเนี่ยกดไลค์เลยแล้วเดี๋ยวเจอกัน